ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มากินลาบไก่ใส่เครื่องในนะครับตับไตนะครับเนาะกลืนไก่หรือตับไก่นะครับเนาะนี่ครับ ลาบออกมาเรียบร้อยพี่น้องครับ นี่ครับผักกินนะครับเนาะตอนนี้ผักซีบ้านเฮาอันเนี้ยนะครับเนาะผักเขียพวง สะระแหน่ผักชีสตอยคือเก่าครับสลัดแตงพริกหยวก นี่ครับหมักลิ้นฟ้านะครับเด้อนี่ครับ นี่นึ่งไก่พี่น้องนี่ครับมานะครับเด้อ หนึ่งไก่ใส่ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งมาเมื่อกี้นะครับสองกล่องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามามาเข้ามาใกล้ๆเด้อพี่น้องเข้ามาใกล้ๆ นี่ครับ อาหาร สุขสันต์วันอาทิตย์นะครับเนาะ ไปครับไปกินกับพี่ซี่ครับสวัสดีพี่น้องเป็นทางการนะครับเด้อนะครับมา ลาบไก่ใส่เครื่องในหนึ่งไก่ หมักลิ้นฟ้าผักเยอะๆพี่น้องครับ สารพัดผักพี่น้อง มานะครับเด้อนี่ลาบไก่ ไปกินกับพี่น้อง <laughs> ครับข้าวเหนียวครับนี่ครับ มาครับนะกินกับพี่ซีมือนี้ครับเด้อ ครับกับข้าวเยอะแยะครับ สตอครับ แซ่บๆพี่น้องเลยมาครับ ลุยแล้วพี่น้องไว้วันอาทิตย์ บ่ายสามแล้ว คุยลาบไก่พี่น้องเลย หนึ่งไก่ เสียแข้ง เยี่ยมงามเหรอ ใส่ตับกับกลืนไก่ไปพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาก็มีกินเด้อครับเด้อสตอ กินฟ้า ครับไก่หนึ่งครับ คักแต่แท้พี่น้องเอ้ย กินกันอยู่เมืองไทยละ ผักเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ทำอย่างเงี้ยเลยพี่น้องครับ เอ้ย อืม ผักหลายพี่น้องเอ้ยจะได้กินผักนี่ยัง แล้วก็ห้อน สองกล้องไปเลยเพื่อจับกล้องหนึ่ง หนึ่งเพื่อพี่น้องครับมาเด้อ ทั้งกุ้งทั้งไก่ น้ำจิ้ม แซ่บ ขอโทษนะครับอยู่ในบ้านมันห่อนนะครับเจ้าฟ้านะครับเจ้าปล่อยมามันแห้งห่อน อืม มีความบอกเนาะเว้ย ไก่ยุ่ยดิ พี่น้องได้กินข้าวกับหยังเนาะครับนะวันอาทิตย์ สุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับเนาะบ่ได้ครับทำงานกัน ข้าวกายมืออื่นฟ้า อืมข้าวกายห้วนห้อง โอ้ เจ้าว่าเผ็ดอย่างพี่น้องเนาะ อืม ครับครับ อืม อืมมันฟ้าน้องจะจอไม่อยากกินพี่น้อง เรานี่ฟ้าพอเราทำเนาะ แต่ ลาบไก่ใส่เครื่องใน ขักไก่พี่น้องเหรอ โอ้ แซ่บเลย ครับหนึ่งไป อืม ก็ที่กินอย่างพี่น้องเลยหลายอย่างเบ้อ โอ้เผ็ด อืม ข้าวก็ติดมือพี่น้องนี่เป็นหนาอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาหาพระเยซีนะครับมากินข้าวบ้านพระเยซีนะครับเด้อ พระเยซีก็จะค่อยทยอยไปเล่นน้ำพี่น้องกินข้าวน้ำพี่น้องนะครับเนาะพระเยซีก็เอา เอฟ ซี ไปเล่นน้ำแน่ไปกินข้าวน้ำแน่ หากพระเยซีเอา เอฟ ซีกับพระเยซีฝรั่งเศสสอง เป็นบ้านเติมกำลังใจพี่น้องนะครับแล้วก็บ่ต้องกลับขึ้นมาเลยครับเด้อกลับเข้ามาบ้านใหญ่รถนะครับเด้อ พระเยซีเอาไปซอยพี่น้องนะครับเนาะซอยกันนะครับ ซอยกันซึ่งกันและกันนะครับเด้อ พี่น้องพีซีเอา เอฟ ซี ไปที่ก็กลับมาหา เอฟ ซี เบิ่งบ่มีช่องเบิ่งเด้อครับเด้อบ่มีวิดีโอบ่มีบ้านนะครับเด้อเป็นบ้านดันนะครับเนาะ ครับพี่น้องเอ้ย คำที่บอก เรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บ หมักลิ้นป้าอืม ผักหวานผมน้องกินมาไหว ครับคลิปนี้มีซีฝากไว้เท่านี้ครับเด้อไปกินไหนพี่น้องเบิ่งเท่านั้นครับเนาะพี่น้องอยากทำกับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ซีทำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมต่อไปนะครับเนาะและเป็นเพื่อนกันยาวจับมือกันไปแน่นๆนะครับเนาะสู้ๆไปด้วยกันครับในวงการยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเด้อ ท่านใดที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะครับท่านใดที่ผ่านแล้วก็ สู้ๆกันดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะน้ำซึ่งพึ่งเรือเสียพึ่งป่านะครับเนาะค่อยๆกันไปนะครับเด้อไปซาไปเร็วกันขอโทษขอไปนะครับเนาะ เหตุงาน ต่างคนต่างเหตุงานนะครับเนาะมันอยู่เดือก็ได้มา ไล่ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องนะครับแล้ว ครับคลิปนี้พีซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับและขอคำว่าสวัสดีครับบาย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 